ม freefire คือเกมยิงปืนแต่สำหรับพี่สาวเรานั้น
เก็บปืนเก็บอะไรก่อนเอาไว้ไปยิงบอท
อันดับแรกเลยเก็บตังค์
เก็บฮะเก็บตังค์อีกแล้ว
ฉันมาเก็บตังค์ก่อนเด้อนะเอาตังค์ไหม ตังค์อ่ะมีตังค์600แล้ว โอ้พี่มีปืนแล้วก็พี่
สนใจแต่ตังค์ของจริง <laughs> สนใจแต่ตังค์ของจริงอ่ะเอาเท้าขึ้นกับพี่มีศัตรูกับพี่แล้วน่ะ
เดี๋ยวดิ ร้อยอยู่ไหนวะ
ดูดีๆนะระวังนะ
เจ๊
ระวังมันจะงับคอพี่นะ
กด วิ่งหนีกูเหรอวิ่งหนีกูเหรอ เจ๊มันลงมาแล้วน่ะ
มันไม่ไหวกับหนูหรอก
เจ๊ยิงมัน ยิงหัวเจ๊
<laughs> จะยิงหัวหนูเลยเหรอ
เจ๊เสียงปืน
ตายแล้วพี่ไม่ทันหนูหรอก
อุ้ยตังเดี๋ยววิ่งไปเอาตังก่อน
สรุปไปได้ค่ะ <laughs>
เดี๋ยววิ่งไปเอาตังก่อนเห็นทองทองอยู่ตรงนู้นเฮ้ยเจ๊มันมีตัวนึงอะตัวนู้นอะต้นไม้มันวิ่งมาแล้วไอ้ห่าเอ้ย
เอามันยิง มันยิงพี่แล้วน่ะ อีมันเป็นกล่องละอ้าวเป็นไรอะ พี่เป็นไร
ฉลบค่ะ มันคุกเข่าอ่ะ
มันคุกเข่าพี่น็อก
เจ๊เร็วๆพี่จะเอาตังค์
รีบแท้เนาะ เอาไปเฝ้าไป
วิ่งดิวิ่งเออวิ่งดิเอวิ่ง
เอ้ย